รถญี่ปุ่นเบอร์เล็กปรับราคาขึ้นสูงสุด 20,000 บาท คิดอย่างไรกัน เราเชื่อว่าในอนาคตอันใกล้ความเปลี่ยนแปลงด้านการจัดออปชั่นและราคาจำหน่ายต้องเปลี่ยนแปลงแน่นอน จากสภาวะขาดแคลนวัตถุดิบหรือชิ้นส่วนที่กระทบอย่างยาวนาน จนมีข่าวจากต่างประเทศบอกมาเลยว่า รถยนต์บางรุ่นอาจจะตัดออปชั่นบางอย่างออก เพื่อให้สามารถผลิตต่อไปได้ เพราะชิปที่มีในมือนั้นคงไม่พอที่จะใส่มาทั้งคัน และค่ายรถยนต์ที่เริ่มปรับราคาจำหน่ายของตนเองอย่างจริงจังเกือบทุก line-up ก็คือ Suzuki ปรับราคาตั้งแต่ 5,000 จนถึง 20,000 บาท รุ่นที่โดนปรับเยอะสุดก็คือ XL7 ปรับราคาจำหน่ายไปเกือบจะ 800,000 บาท เราจะสังเกตได้ว่า Celerio รถเล็กราคาน่ารักขวัญใจคนไทย ไม่มีการปรับราคาเพิ่มเติม ปรบมือ3แปะเลยนะครับ เหตุผลที่ Suzuki Thailand ต้องปรับราคาเพิ่ม ว่ากันว่าเนื่องจากต้นทุนวัตถุดิบที่สูงขึ้น พอ Suzuki สามารถจัดการส่งมอบผู้ที่จองรถล็อตเก่าได้ทั้งหมดแล้ว Suzuki ก็สามารถปรับราคาจำหน่ายได้ตรงจังหวะได้ ซึ่งราคาใหม่ของ Suzuki นั้นจะใช้ในวันที่ 1 พฤษภาคม 2022 เป็นต้นไป การปรับราคาจำหน่ายของ Suzuki ครั้งนี้เชื่อว่า Suzuki ไม่ใช่ค่ายรถรายแรกที่ต้องปรับราคาจำหน่าย เชื่อว่าค่ายญี่ปุ่นหรือจีนเองอาจจะต้องปรับราคาขึ้นบ้างในอนาคต ทุกคนคิดเห็นอย่างไร โปรดคอมเมนต์อย่างสุภาพครับ